Cause inside out is we get a whack, we get a whack, we get a we get a whack, we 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 get a whack, we whack, we get a we get a we get a whack, we get a whack, we get a whack, we get a we get a whack, we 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 get a whack, we whack. Cause inside out is we get a whack, we get a whack, we get a we get a whack, we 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 get a whack.
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณสมพรนะครับ ซี อี โอ ของ Bounce Thailand นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยากให้คุณสมพรเล่าถึงที่มาที่ไปในการเกิด Bounce Thailand แห่งนี้ขึ้นมา เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับ Bounce Thailand นะครับก็คือ trampoline arena นะครับจากประเทศออสเตรเลียที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับมีพื้นที่แทมโบลีนถึง ห้าพันหกร้อย ตารางเมตรครับก็ภายใน Bounce ของเรานะครับจะเป็นแทมโบลีนที่ทุกท่านสามารถกระโดดได้อย่างปลอดภัยและมีความสนุกสนานนะครับเราจะแบ่งเป็นโซนต่างๆแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
Bring 'em out, bring 'em out. Got the crowd yelling. Bring 'em out, bring 'em out.
ตัวอย่างโซนอย่างเช่น dodgeball นะครับ dodgeball ก็คือการเล่นเกม dodgeball บนผืนแทมโบลีนนะครับซึ่งเมื่อเราถูกลูกบอลปาก็จะต้องออกจากเกมไป หรือว่าจะเป็น airbag นะครับ
Airbag
airbag ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะกระโดดหรือว่า bounce บนแทมโบลีนนะครับแล้วก็สามารถจะตีลังกาทิ้งตัวลงบน airbag ได้อย่างปลอดภัยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีส่วนที่เป็น slam dunk นะครับ
Slam Dunk
ก็คือในชีวิตจริงเราอาจจะไม่สามารถทำ slam dunk ได้ แต่ถ้ามาที่
มันสูงอ่ะ <laughs> เออ
Bounce เนี่ย สามารถจะ bounce บนแทมโบลีนนะครับแล้วก็ทำ slam dunk ได้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการทำ
ครับ อืม
overhead kick นะครับก็คือการเตะฟุตบอลข้ามหัวที่นี่ก็สามารถทำได้นะครับ
อืม ครับ นี่ คือเหมือนกับที่เนี่ยนะครับ คนที่จะมาเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีแบบโอ้โหพละกำลังในร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแรง
จริงๆแล้วทุกคนสามารถมาได้นะครับโดยการเล่นก็คือเล่นตามความสามารถระดับความสามารถของเรานะครับ
ได้เลย
ซึ่งเราจะมีระดับต่างๆนะครับ มาเริ่มต้นก็อาจจะหัดทรงตัวก่อนนะครับ
เอ่อเริ่มต้น
แล้วก็เริ่มกระเบ้ากระโดดไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเรายังมีโปรแกรมต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bounce Fit นะครับสำหรับคนทำงาน หลังเลิกงานแล้วก็สามารถจะมาออกกำลังกายบนผืนแทมโบลีนเราได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็ยังมี mini bounce ด้วยนะครับ mini bounce นี่สำหรับเด็กอายุสามขวบนะครับที่คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมานะครับมา
Mini Bounce
bounce บนแทมโบลีนนอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้วก็ยังได้เรื่องสุขภาพ
อืม เนาะ
นะครับแล้วก็ยังอาจจะเสริมสร้างในเรื่องของความสูงให้เด็กๆได้ด้วยครับ
ครับ นี่ผม
นอกจากอุปกรณ์นะครับทั้งหมดนี้เรานำเข้าจากผู้ผลิตที่ได้รับรองมาตรฐานแล้วนะครับทีมงานทั้งหมดก็ยังได้รับการฝึกนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยครับ
ครับ นะครับ เห็นพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เลยทีเดียว สามารถรองรับคนได้แบบยังไงบ้างเอ่ย
สำหรับ Bounce เรานะครับเราจะดูแลในเรื่องของการเข้าใช้บริการนะครับที่จะให้ทุกท่านได้ประสบการณ์ที่ดี
อ่าฮะ ครับ
นะครับเราได้มีการกำหนดจำนวนคนไว้
อ๋อ
สำหรับสาขาประเทศไทยเราจะกำหนดที่สองร้อยสี่สิบคน
สองร้อยสี่สิบคน
สำหรับหนึ่งชั่วโมง
อ๋อครับ
เราจะ เข้ามาเล่นครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอ่อค่าใช้จ่ายในการเข้าเล่น Bounce นะครับตอนนี้ราคาเราอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับราคาปกตินะครับแต่ว่าเรามีราคาพิเศษสำหรับเด็กแล้วก็นักเรียนด้วยนะครับเพียงโชว์ ไอ ดี ของเอ่อนักเรียนนะครับก็จะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททันทีครับ
ผมอ่าก็มากันได้ที่ The Street แห่งนี้
ครับเราตั้งอยู่ชั้น ห้า ศูนย์การค้า The Street รัชดานะครับแล้วก็มีช่องทางมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือว่า Facebook นะครับแล้วก็สามารถจองผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะครับ
ครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณสมพรมาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับเอาละครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนผมตอนนี้ขอตัวไป bounce ก่อนดีกว่า ขอไปลองหน่อยนะครับ โอเค ครับ
Bring 'em out, bring 'em out. Got the crowd yelling. Bring 'em out, bring 'em out.
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมกับพี่เอกก็มาอยู่ที่ Bounce นะครับผมที่ The Street ถนนรัชดานั่นเองนะครับ ชั้น ห้า ก็พาน้องๆนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับที่เป็นผู้โชคดีจากการร่วมสนุกกับกิจกรรมคีราคีราของเราครับผม นี่ฮะทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห
คนเลย
ใช่
ถามนิดนึงมีใครเคย bounce มาก่อนบ้างหรือเปล่าเอ่ย
เคยไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
จุดประสงค์ในการ bounce ของเราวันนี้
ครับ
ต้องการสลายไขมัน
ครับผมเราเนี่ยต้องแบบดูดีทั้งหมดนะฮะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างร่างกายแล้วก็สุขภาพนะครับผมมันต้องมาด้วยกันและ Bounce เนี่ยเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทย เราเนี่ยพร้อมกันหมดแล้วทุกคนรู้สึกว่าเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วนะครับพร้อมไหม
พร้อม
โอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลย เอาละครับตอนนี้นะเมื่อกี้เราเข้าไปเล่นข้างในกันมาแล้ว ต้องถามความรู้สึกก่อนนี่ยังหอบไม่หายเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ครับ สนุกมากครับ
โอ้โห
อ่ามันมาก เยี่ยมครับ
ครับผม ครับผมคือ Bounce เนี่ยเป็นการออกกำลังกายโดยการกระโดดนั่นเองครับได้รับการเผาผลาญอย่างเต็มที่แน่นอนแต่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดกิจกรรมเราจัดขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างคีราคีล่านะครับยังไงเดี๋ยวให้พี่หวานฝากนิดนึงส่งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณคีราคีล่านะคะ ที่ทำให้เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยังไงเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับยังไงรอติดตามด้วยแล้วกันทาง Facebook ของเรา คีราคีล่า underscore ที ซี นั่นเองครับผมยังไงฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมเป็นความร่วมมือกันระหว่างผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคิลาคิล่ากับ Bounce Thailand ต้องถามน้องนัทนิดนึงว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยเราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คีราคีล่าเนี่ยตอบแทนกลุ่มลูกค้าของเราเองครับที่
อืม
เราเนี่ยสร้างกิจกรรมดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆและนี่ก็เหมือนกับเป็น Thank you Party สิ้นปีเนาะและปีหน้าเนี่ยเราจะมีไปเที่ยวต่างประเทศกันด้วย
โอ
นี่เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนให้ลูกค้าเนี่ยมาทำกิจกรรมกับเรากับคีราคีล่าของเราใช่ครับ
้ อ่ะถามนิดนึงเจอกันกี่ครั้งนะครับผมผอมลงมาขนาดนี้แต่ยังคงรักษาหุ่นได้ดีเหมือนเดิมเลย
ครับผม
ยังไงเอ่ย
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผมมีงานแทบทุกวันนะครับมีทั้งงานละครมีทั้งงานกิจกรรมต่างๆไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายแต่ก็ยังมีคีราคีล่าเนี่ยแหละตัวเป็นตัวช่วยนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยน้ำหนักคงที่แล้วก็ไม่อ้วนไปกว่าเดิม
โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราไปร่วมสนุกกันกับกิจกรรมในครั้งนี้กันเลยดีกว่าป้า
ครับ ครับผม
Cause inside out is we get a whack, we get a whack, we get a we get a whack, we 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 get a whack, we whack, we get a We get a we get a whack, we get a whack, we get a whack, we get a we get a whack, we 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 get a whack, we whack. Cause inside out is we get a whack, we get a whack, we get a we get a whack, we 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 get a whack.